ไปรับจักรยานไฟฟ้าคันใหม่ด้วยกันจ้า
ค่ะ
อาทิตย์นี้อะไรหลายอย่างในชีวิตของดิฉันจะเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงชายออสการ์เริ่มไปโรงเรียนแล้วจักรยานคันใหม่ก็มาแล้วเวลาการไปโรงเรียนของลูกเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของแม่ก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยเรื่องอื่นเดี๋ยวค่อยมาเล่าเพราะดิฉันรู้ว่าทุกคนตื่นเต้น
เด็ก จักร เว เรื่อง
หลายคนมาคอมเมนต์ประหนึ่งตัวเองได้จักรยานใหม่ซะเองขับก็น่ารักอย่างเงี้ยไม่ลงยังไงไหว
แฟน เช่น
เคยเนื่องจากป๊าป๊ามังคุดทำงานบ่ายอีกทีห้าทุ่มต้องรอเขาไปรับให้ก็คือนู้นเลยวันหยุดบ้าหรอใครจะไปรอไหว
เลิก ถ้า และ
แน่นอนดิฉันไม่เคยมองว่ามันคือเรื่องใหญ่ปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทรายจะเยอะมากมายแต่ทรายก็แค่เล็กนิดเดียว
มอง ถึง แต่
ปัญหาก็คือเอาลูกขึ้นรถเมล์ไปยังไงก่อนไม่ยอมนั่งรถเข็นอีกแล้วจะนั่งเบาะผู้โดยสารตัวแม่เนาะใส่หมวกกันน็อกนั่งรถเมล์ไปเลยจ้ะแล้วรถเข็นพ่วงอันนี้เนี่ยไม่ยืนจับไม่ได้เลย
ไม่ ความ แล้ว
เวลารถเมล์เข้าโค้งทีไรเหมือนมันจะโงยทุกทีที่ดิฉันนั่งอยู่ก็คือมือนึงจับลูกมือนึงจับรถเข็นเดี๋ยวมันจะโงยทั้งลูกทั้งรถโงยภาษาโคราชแปลว่าล้มเนี่ยมันดู
ที่ แต่ลบ
soft ก็เลยใช้คำว่าโงยมันดูได้อารมณ์กว่าจักรยานที่เราจะไปรับวันนี้เราทำการสั่งซื้อออนไลน์ในเว็บไซต์แจ้งว่าใช้เวลาในการขนส่งประมาณ
จัก ใน
สามถึงห้า วันกดสั่งปุ๊บก็ดูโทรศัพท์รอ
พอ
เอส เอ็ม เอส ทุกหนึ่งชั่วโมงเต้นไงอยากให้มาเร็วๆ
ตื่น
รอให้เขาส่งมาบอกว่าไปรับได้หรือยัง
ผ่าน
ไปห้าวันได้รับอีเมลบอกว่าของจะมาล่าช้านิดหน่อย จังหวะนี้คือใจจะขาดมากแม่ร้านมา
เปิด
ยี่สิบสามสิบ ปีจะมาล่าช้าอะไรตอนดิฉันสั่งไปเจ็ดวันถ้วนได้รับ
ผ่าน
เอส เอ็ม เอส ว่าจักรยานมาถึงแล้วเลือกให้เขามาส่งที่ร้านเขาจะประกอบให้เราเลยถ้าให้ส่งไปที่บ้านเราต้องประกอบเองมาในร้านยังไม่ไปถึงจักรยานนะ
ถ้าเรา แต่ถ้า เข้า
เพราะว่าโซนจักรยานอยู่ท้ายสุดบาปลูกสาวดิฉันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยต้องเข้าไปเปลี่ยนกางเกงที่ห้องลองเสื้อผ้า
บุญ แล้วจะมาเกิดเหตุอะไรตอนนี้แม่อยากเห็นจักรยานเต็มที่แล้ว
มาถึงก็ติดต่อกับพนักงานที่เคาน์เตอร์ว่าเฮ้เฮ้ดิฉันมารับจักรยานที่สั่งไว้คนขายก็คือคนเดียวกันกับที่มาซื้อรถพ่วงรอบที่แล้วคิดในใจเจนี่มาอีกแล้ว
และ คง
รอบที่แล้วก็มาวุ่นวายขอซื้อตัวที่เขาตั้งโชว์ต้องขนขึ้นรถเมล์กลับบ้านเองบอลไม่เอาแล้วนะลูกเงินซื้อจักรยานหมดแล้ววินาทีสำคัญมาถึงแล้วแรกที่ได้เจอกันก็ตกหลุมรักเลย
พอ ลูก วิ ครั้ง พนักงานนะหล่อมาก
Hello จักรยานต้อนรับสมาชิกใหม่สู่โบบะแฟมิลี่ทำไมเข็นกลับมาที่เดิมล่ะว่าดิฉันตั้งใจว่าจะปั่นกลับบ้านใช่ไหมดิฉันดันลืมไปว่าอีตัวที่จะต่อเข้ากับพ่วงมันอยู่ที่จักรยานคันเก่าบอกกับพนักงานว่าฉันลืมตัวต่อมาเธอมีขายไหม
ขอ อ่ะแล้ว พอ แต่ ก็เลย ปรากฏ
ว่าที่ร้านเขามีขายจะโชคดีไปไม่อย่างนั้นต้องพาลูกนั่งรถเมล์กลับบ้านอีกพนักงานคนแรกผ่านไปใส่ไม่สำเร็จต้องไปตามเพื่อนร่วมงานมาช่วยคนที่สองกำลังใส่อยู่ไม่รู้จะได้ไหมลูกทั้งสองของดิฉันเก่งอยู่แล้ว
พนัก ก็เลย ตอนนี้ ลูก
โดยเฉพาะเรื่องกินรอนานมากจนหิวป้อนกล้วยกันไปแล้วตอนนี้ก็ให้ความร่วมมือดีอยู่เพราะว่าตื่นเต้นกับจักรยานใหม่ของแม่แล้วก็ถามพนักงานว่า
แต่ เสร็จ
you มันมีแบตไหม I จะปั่นกลับบ้านมี
มี
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปั่นถึงบ้านเธอแน่นอนไม่ต้องห่วงตอนนี้เจ้าออกจากร้านยังไงให้ได้ก่อนทั้งรถเข็นทั้งจักรยานพนักงานหล่อและยังใจดีอีกช่วยดิฉันเข็นออกมาหน้าร้านเนื่องจากเรายังไม่คุ้นเคยกับสมาชิกใหม่ท่านนี้ให้ความสัมพันธ์กับรถพ่วงไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่นานมากขี่อย่างปลอดภัยใส่หมวกกันน็อกให้แต่ลูกนะของแม่ยังไม่ได้ซื้อร้านเมื่อกี้มันมีแต่สีไม่สวยอยากได้สีดำค่อยไปสั่งออนไลน์แล้วกันต้องปักธงที่พ่วงด้วยก็เพื่อให้ดูโดดเด่นเป็นสง่าอื่นส่วนมาจะได้รู้ไงว่าข้างหลังเรามีพ่วงด้วยกันอุบัติเหตุให้ทุกท่านรับชมจักรยานคันใหม่ของดิฉันแบบเต็มตาเป็นไงล่ะนี่เท่ไหมตอนที่เลือกซื้อก็คือแบบอ่ะอันไหนแพงที่สุดอันนั้นคือเราจะไม่ซื้อ
แต่ พนัก และ ทำ ต่อ ขับ ใส่ ใน ดำ ที่ รถ ป้อง อ่ะ งบน้อยไงก็เลยถอยคันที่ถูกที่สุดในร้านมา
หลายคนมาคอมเมนต์ว่าโอ๊ยน่าสงสารทำไมสามีไม่ซื้อจักรยานไฟฟ้าให้
มันไม่
ใช่ว่าเขาไม่ซื้อให้คือดิฉันเนี่ยมีจักรยานอยู่แล้วก็ตั้งใจว่าจะใช้แค่ช่วงหน้าร้อนรอได้ใบขับขี่รถยนต์เลยไม่อยากซื้อให้มันเปลืองเงิน
แล้ว ก็เลย และ
ถ้าใครที่ติดตามดิฉันมาตลอดก็จะรู้ดีว่าดิฉันเป็นคนดันทุรังมากดันมากไปดันจนหอบไม่ไหวแล้วขอเป็นจักรยานไฟฟ้าได้ไหมสำคัญไปกว่านั้นจักรยานคันนี้ดิฉันซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองคุณตัวเองที่อดทนวิ่งเก็บกล้องพากย์เสียงตัดคลิปอดหลับอดนอนสำคัญขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและไม่กดข้ามโฆษณา
แต่ ที่ ขอบ และที่ สำหรับ
คนไม่เคยใช้จักรยานไฟฟ้าแบบดิฉันก็ตื่นเต้นมากจักรยานไฟฟ้าคันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์หกสปีดแบรนด์อะไรจำไม่ได้เข้าเมืองก็ได้ปั่นขึ้นเขาก็ดี
จักร ปั่น เบาะ
สามารถปรับระดับได้เพื่อให้เหมาะสมกับความสูงของแต่ละคนไม่ว่าคุณจะเป็นคนขาสั้นกระปุกลุกหรือว่าขายาวเหมือนยีราฟก็สามารถปั่นได้สบายๆแบตเตอรี่ความจุสะใจชาร์จหนึ่งครั้งสามารถปั่นได้
ไม่ แบต
เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลมอเตอร์เท่าไรจำไม่ได้ปั่นได้ความเร็วสูงสุด
มอ
ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบช่วยปั่นที่จะทำให้การขับขี่นั้นสะดวกขึ้นไปอีกขั้นแค่ออกแรงปั่นเบาๆจะรู้สึกทันทีว่ามีแรงไฟฟ้าเข้ามาช่วยให้การขึ้นเนินง่ายมากยิ่งขึ้นรู้สึกเหมือนนั่งก้อนเมฆลอยข้ามเนินไปเลยโฆษณาเกินจริงแล้วสคบจะเข้าไหมมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล
มี เพียง ทำ รู้ อันนี้ มา
แอล ซี ดีถึงบ้านเราจะผ่านร้านไอติมเฉยๆไม่ได้ต้องแวะซื้อเพราะตอนนี้เราหอบมากร้านมาถึงบ้าน
ก่อน เรา จาก
สามจุดห้า กิโลระยะเวลาที่ปั่นมาในใจก็คิดว่าไม่น่าซื้อเลยก็ยังเหนื่อยอยู่ดีซื้อทำไมแพงก็แพงหรืออาจจะเป็นว่าเพราะเรามีพ่วงมันก็เลยยังหนักอยู่ยังปั่นไม่สบายเอายังไงเนาะบาทนี้เสียดายเงิน
ตลอด มัน เอง โอ้ย
หกหมื่นห้าพัน
กลับมาถึงบ้านป๊าป๊ามังคุดส่งข้อความมาถามว่าปุกกี้จักรยานใหม่เป็นยังไงบ้างเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
เสีย โอ้โหปั่นดีมากเบามากเหมือนนั่งก้อนเมฆลอยกลับบ้านมาเลยที่ความจริงแล้วตอนนั้นก็ยังหอบอยู่
ทั้ง พอมาเปิดอ่านคู่มือเท่านั้นแหละ
อ้าวไม่ได้เปิดแบตเตอรี
อยากหยุมหัวตัวเองมาก
่ ความไม่เคยมีจักรยานไฟฟ้าเนาะพอปั่นแล้วแบตเตอรี่มันก็จะทำงานเองอัตโนมัติไงคิดว่ามันจะต้องสตาร์ทเครื่องเหมือนมอเตอร์ไซค์ที่ปั่นมามองหน้าจอก็เห็นแต่ขีดดำๆแสดงผลแบตเตอรี่แต่ทำไมมันไม่มีตัวเลขอะไรเลยให้อภัยตัวเองแล้วก็ขึ้นบ้านไปหาข้าวให้ลูกกินออกไปปั่นตอนนี้ก็ไม่ได้ในคู่มือบอกว่าครั้งแรกต้องชาร์จแบต
คิดว่า ไม่ ตอน อ่ะ กันเถอะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฮึบไว้ก่อนฮึบไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป
เพื่อไม่ให้เป็นการน้อยหน้าที่แม่ได้จักรยานใหม่
เด็กชายออสการ์ก็ได้รองเท้าใหม่เช่นกัน
มาแทนที่คู่นั้นที่หายไป
แต่จะขอซื้อข้างเดียวก็ไม่ได้
ระหว่างที่รอดิฉันชาร์จแบตจักรยานทุกคนก็ชาร์จแบตโทรศัพท์รอไว้ได้เลย
พรุ่งนี้จะพาทุกคนออกไปแว้นที่ไหน
รอติดตามกันได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮดู